สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำกระเจี๊ยบ ห้า ลิตร สูตรบรรจุขวดพร้อมดื่ม ทำง่ายขายดี ทำขายอาชีพเสริมช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะ สูตรนี้รสชาติเข้มข้น เปรี้ยวหวานกลมกล่อมลงตัวกำลังดีค่ะ ดื่มแล้วชื่นใจมากๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาล้างดอกกระเจี๊ยบกันก่อนค่ะ เราจะใช้กระเจี๊ยบแห้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นำมาล้างทำความสะอาดสักหนึ่งน้ำค่ะ เพื่อล้างเอาฝุ่นผงที่ติดอยู่กับดอกกระเจี๊ยบออกไป จากนั้นเราก็พักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำทั้งหมด ห้า ลิตร ให้เพื่อนๆตวงน้ำแล้วก็ใส่ในหม้อค่ะ หม้อนี้โบใช้เบอร์ สามสิบ นะคะ ต้มน้ำจนกระทั่งเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็เบาไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ ใส่ดอกกระเจี๊ยบลงไปต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อสกัดเอาน้ำดอกกระเจี๊ยบออกมานะคะ สังเกตดูสีของน้ำกระเจี๊ยบที่เราใส่ลงไปช่วงแรกๆ สีจะยังไม่ค่อยเข้มนะคะ พอต้มไปสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย สีมันจะออกมาเข้มข้นมากขึ้นค่ะ ให้เราปิดฝาแล้วก็เบาไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วก็ให้เราเปิดฝาค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลกรวด หกร้อย กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำตาลกรวดสามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ต้มต่อไปอีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีนะคะ จากนั้นก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ ใช้ผ้าขาวบางสองชั้น กรองสกัดเอาแต่น้ำดอกกระเจี๊ยบออกมานะคะ จากนั้นก็รวบผ้าขาวบางขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ที่คีบเนี่ยบีบเอาน้ำออกมาให้หมดนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการต้มน้ำกระเจี๊ยบ ห้า ลิตร จากนี้ก็พักไว้ให้เย็นตัวลงก่อนที่จะนำไปบรรจุใส่ขวดค่ะ เราจะใส่ในขวด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ บรรจุอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ขวดนะคะ สำหรับสูตร ห้า ลิตร ส่วนรสชาติเนี่ยก็จะเปรี้ยวนำหวานตาม หวานไม่มากนะคะ สำหรับสูตรนี้ ถ้าใครชอบหวานมากเราก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปได้อีกค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ